ถึงขั้นตัดเพื่อนบูมหมูกะทะเปิดใจปมทะเลาะแตกหักกับเส้นด้ายสอดอสไตล์ลั่นเตือนแล้วไม่ฟังโลกหมุนรอบตัวพร้อมบล็อกเฟซ unfollow ขอแยกทางเรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับของทั้งสองคนแทบไม่อยากจะเชื่อและงงไปตามๆกันเลยทีเดียวเมื่อเพื่อนซี้จากกลุ่มแก๊งเดียวกันอย่างคุณบูมหมูกะทะได้เปิดใจถึงปมสาเหตุทะเลาะกับเพื่อนสาวอย่างเส้นด้ายสอดอสไตล์หรือเส้นด้ายพิมลดาซึ่งได้กลายเป็นจุดชนวนบานปลายที่ทำให้ทางด้านคุณบูมถึงขั้นตัดสินใจขอเลิกคบกับเส้นด้ายพร้อมกับบล็อกเฟซ unfollow IG และทุกแพลตฟอร์มกันเลยทีเดียวโดยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะก็ต้องบอกเลยว่าวงแตกจริงไม่ติงนังสำหรับเพื่อนสนิทสุดซี้อย่างคุณบูมหมูกะทะและเส้นด้ายสอดอสไตล์ที่ล่าสุดทางด้านคุณบูมได้ออกมาเปิดใจอย่างหมดเปลือกถึงปมสาเหตุที่ทะเลาะกับเพื่อนสาวจนถึงขั้นต้องขอตัดเพื่อนกันพร้อมบล็อกเฟซ unfollow IG โดยด้านคุณบูมได้เผยถึงสาเหตุที่ช่วงระยะหลังนี้มาไม่ค่อยได้ลงรูปกับเส้นด้ายเป็นเพราะว่าตนทะเลาะกันจนกลายเป็นชนวนใหญ่โตเนื่องจากว่าตนได้เตือนเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ฟังจึงทำให้ถึงขั้นลบเพื่อนกันเลยทีเดียวซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนี้เกิดขึ้นจากที่มีชาวเน็ตได้เข้าไปคอมเมนต์ถึงเส้นด้ายหลังจากนั้นเส้นด้ายก็ได้เข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ด้วยคำพูดที่ค่อนข้างจะรุนแรงโดยในฐานะที่ตนเป็นเพื่อนเลยรู้สึกว่าต้องไปให้สติและเตือนเพื่อนเสียหน่อยซึ่งทางด้านคุณบูมและเพื่อนในกลุ่มที่เหลือต่างก็มีความเห็นที่พ้องต้องกันพร้อมพากันพูดตักเตือนในข้อคิดเส้นด้ายไปในทิศทางเดียวกันเป็นจำนวนมากพร้อมพูดกับเส้นด้ายว่าให้อยู่เฉยๆถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ต้องไปตอบกลับทุกคอมเมนต์หรือไปร้อนตัวหรือต่อว่าอะไรเขาแล้วก็ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของคนอื่นเขาแล้วแต่ทว่าสิ่งที่เส้นด้ายตอบบูมกลับมานั่นก็คือทำไมบูมเป็นเพื่อนเขาถึงไม่เข้าข้างเส้นด้ายล่ะเมื่อทางด้านคุณบูมได้ยินแบบนี้แล้วจึงได้ให้เหตุผลนี้ไปกับเส้นด้ายว่าไม่ใช่เราโตกันแล้วการที่บูมกล้าพูดตรงๆหรือว่าเตือนเส้นด้ายเนี่ยมันก็คือการที่บูมยังรักเส้นด้ายอยู่พร้อมกล่าวเสริมว่าถ้าวันนี้บูมคุยกับเส้นด้ายแล้วแล้วเส้นด้ายไม่ฟังเราเลยบูมก็กล้าหักกับเส้นด้ายนะก่อนจะเผยว่าเพราะว่าในตอนนี้มันกำลังกลายเป็นว่าโลกกำลังหมุนรอบตัวเส้นด้ายแล้ววันหนึ่งเส้นด้ายมีความคิดที่คิดถึงแต่ตัวเองคิดเพียงแค่ว่ากูถูกกูไม่ผิดทำให้ทางบูมรู้สึกว่าเราพูดไปก็เท่านั้นก็เลยคิดว่างั้นก็บล็อกเฟซ unfollow IG ไปเลยดีกว่าซึ่งขณะนี้ทางเส้นด้ายสอดอสไตล์ก็ได้ทราบและรับรู้ถึงเรื่องดังกล่าวถึงเรื่องที่ตนที่ถูกบูมบล็อกเฟซและ unfollow IG ไปโดยเส้นด้ายเองก็เริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกับพยายามง้อบูมและขอโทษบูมอย่างต่อเนื่องรวมถึงยังทักมาหาอยู่ตลอดแทบไม่ขาดซึ่งด้านคุณบูมก็ยังไม่ได้คืนดีกับเส้นด้ายอย่าง 100% ก็ได้แต่อ่านข้อความเฉยๆแต่ก็ไม่ได้มีการตอบกลับไปก่อนจะเผยอีกครั้งว่าอยากให้เส้นด้ายรู้ตัวว่าการที่เขาพูดไม่คิดหรือว่าบางทีการที่เราอยู่ในสื่อเราอาจจะต้องเก็บอารมณ์เอาไว้บ้างไม่ใช่ว่าพอมีคนคอมเมนต์มาเราจะต้องโต้ตอบกลับด้วยคำพูดที่รุนแรงเสมอไปและทุกครั้งที่เส้นด้ายมีปัญหาเพราะว่าเขาเก็บอารมณ์ไม่อยู่พอเราไปเตือนว่าเส้นด้ายหยุดเถอะขอร้องเถอะอย่าโพสต์ตอบกลับกลับกลายเป็นว่าเขามองว่าเราทำไมถึงไม่เข้าข้างเขาซึ่งอันนี้บูมต้องพูดเลยว่าถ้าเพื่อนผิดแล้วรักเพื่อนจริงๆมันควรจะห้ามกันได้ควรจะเบรกกันได้ไม่ใช่ว่าเพื่อนผิดแต่เราต้องอยู่ข้างเพื่อนใครมาว่าเพื่อนฉันไม่ได้ฉันจะโพสต์ตอบกลับบูมจึงรู้สึกว่ามันไม่ได้ส่งผลดีต่อเพื่อนเราเลยจึงเลือกตัดสินใจหักดิบกับเส้นด้ายดีกว่าพร้อมเผยว่าเขาไม่ฟังเราก็ไม่ต้องมีเราเป็นเพื่อนก็ได้นี่ในเมื่อมีเราเราเตือนเขาแต่เขาไม่ฟังเรา ก็ไม่จำเป็นต้องมีเราก็ได้ อีกทั้งบูมยังเผยความในใจอีกว่า ตนยอมรับว่ารู้สึกน้อยใจมากๆ และก็มีบางครั้งด้วยเหมือนกัน ที่ตนต้องไปไล่ขอโทษแทนเส้นด้าย โดยเพราะว่าเส้นด้ายอ่านคอมเมนต์ไม่กระจ่าง แล้วไปคิดลบด่าเขาไปแล้ว โดยหลังจากนี้บูมอยากให้เส้นด้ายมีสติให้มากขึ้น เพราะว่าการที่อยู่ในวงการบันเทิงแน่นอนว่ามันต้องมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบเราเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ก็เลยอยากจะให้เพื่อนอยู่เหนือดราม่า ใครจะคอมเมนต์ถึงอะไรก็อยากจะให้มีสติให้มากขึ้น พร้อมกล่าวเสริมว่าถ้าแก้ที่ตัวของคนที่คอมเมนต์ไม่ได้ ก็อยากจะให้แก้ที่ตัวของเราเองแทน ซึ่งหลังจากที่เรื่องดังกล่าวได้เผยแพร่สู่บนโลกออนไลน์ไปได้ไม่นาน ก็มีหลากหลายคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิ อะไรที่ตัดแล้วสบายใจขึ้นคือถูกต้องที่สุดแล้ว อย่าเอากลับมาอีก คิดให้ดีว่าง้อเพราะว่าแคร์เราจริงๆ หรือแค่กลัวตัวเองไม่มีใคร บางรายก็กล่าวว่าเป็นเพื่อนไม่รับฟังกันจะให้แต่เพื่อนหมุนรอบตัวเอง เดินออกมาถูกแล้วครับ เหมือนผมเลย เพื่อนสนิทเตือนไม่ได้ เราหวังดีนะ เพื่อนที่เตือนถ้าเราเตือนแล้วไม่ฟัง มึงไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกับกูก็ได้นะ ขนาดเพื่อนเตือนแล้วไม่ฟังก็ควรถอยออกมา บางรายก็เห็นต่างพร้อมเสนอแง่คิดว่าเรามองต่างเราว่าการที่เพื่อนง้อแล้วแต่ยังไม่คืนดี แล้วออกมาพูดให้เป็นข่าวเหมือนสั่งสอนเพื่อน แบบนี้ไม่ใช่แล้วโกรธหลังบ้านง้อหลังบ้าน งอนหลังบ้านสองคนสิ แล้วยิ่งมาบอกว่าไปขอโทษคนที่คอมเมนต์แทนเพื่อน อันนี้ยิ่งไม่เหมาะหนักไม่ใช่การของเธอนะ โดยหลังจากนี้ทั้งคู่จะมีการหันหน้าเข้าหากันเพื่อปรับความเข้าใจคุยกันอีกครั้งหรือไม่นั้น โปรดรอติดตามอัปเดตของทั้งคู่ต่อไปพร้อมกันได้เลยค่ะ